เมื่อปีที่แล้วผมได้พบกับเกียร์ตัวนี้จาก GGK ซึ่งเป็นเกียร์ที่ผมกล้าพูดได้ว่าคุ้มที่สุดตัวหนึ่ง ซึ่งก็ไม่ใช่ว่ามันไม่มีข้อเสียนะ แต่กับราคาค่าตัวของมันแล้วมันตบคู่แข่งซะเละเลย และหลังจากที่ผมรีวิวไปเกียร์ตัวนี้ก็กลายเป็นเกียร์ที่ขายดีที่สุดตัวหนึ่ง มันเป็นหนึ่งในเกียร์ที่ผมแนะนำให้กับผู้เล่นใหม่ทุกครั้ง และตอนนี้ GGK ก็ออกเกียร์ตัวใหม่ล่าสุดออกมา ก็คือ GGK Pro Shifter บอกไว้ก่อนเลยว่าเกียร์ตัว Pro ตัวนี้ถึงแม้หน้าตามันจะมีความคล้ายคลึงกับตัวก่อนหน้า แต่สัมผัสในการเปลี่ยนเกียร์นั้นแตกต่างจากเกียร์ตัวเดิมอย่างสิ้นเชิง และเกียร์ตัวนี้เป็นหนึ่งในเกียร์ H Pattern ที่คุ้มค่าที่สุดในตอนนี้ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังครับ และเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาของเพื่อนๆ ผมขอพูดเกียร์ตัวนี้แบบสั้นๆให้ฟังครับ เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ H Pattern แบบ 6 เกียร์เดินหน้า 1 เกียร์ถอยหลัง มีการสับจากเกียร์ 5 ไป R แทนจะเข้าเกียร์ 6 ด้วย อันนี้ดีมากครับ ใช้ได้กับทั้ง PC แค่ PC นี่หว่าใช้ได้กับแค่ PC หัวออกเป็น USB ต่อคอมได้เลยทำมาจากโลหะทั้งตัว เปลี่ยนหัวเกียร์ได้ feeling การสับเกียร์ดีสุดในบรรดาทุกเกียร์ H ที่ผมรีวิวมา ใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะขับจริงจัง ขับเล่น หรือสาย Euro Truck ก็เหมาะ เพราะทำ high กับ low เกียร์ได้ เกียร์ GGK Pro ตัวนี้มีค่าตัวไม่ถึง 4,000 บาท และเป็นเกียร์ H อีกตัวที่คุ้มเงินที่สุดในเวลานี้อ้อแล้วก็ทำเป็น sequential ไม่ได้แล้วนะ จะได้อดทดสอบความทนเลย และนั่นก็คือการรีวิวแบบสั้นๆ ถ้าใครฟังแล้วตัดสินใจได้อยากซื้อเกียร์ GGK Pro ตัวนี้กดลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับ และสำหรับเพื่อนๆที่มีเวลา ผมอยากให้ฟังรายละเอียดแบบเจาะลึกกันครับ เริ่มจากวัสดุมีความพรีเมียม เป็นโลหะพ่นสีดำทั้งตัว มีความหนาพอสมควร เหล็กไม่บางแบบรุ่นก่อน ให้ความรู้สึกว่าเป็นของมีราคา คุณภาพการประกอบดี สามารถยึดได้กับทั้งโต๊ะและ cockpit โดยการยึดกับโต๊ะนั้น เขาก็มีตัวยึดมาให้ในกล่อง ส่วนการยึดกับ cockpit ก็ใช้รูปแบบเดียวกับ logitech และ thrustmaster ก็คือแทบทุก cockpit บนโลกเนี่ยยึดได้ แต่ถ้าใช้ cockpit แบบอลูมิเนียมโปรไฟล์แบบผมเนี่ยต้องทำ plate DIY ยึดเองนะครับ ซึ่งก็ไม่ยากครับ หัวเกียร์นั้นทำมาจากโลหะสามารถถอดเปลี่ยนได้ และสามารถปรับระดับความสูงได้เล็กน้อยตามระยะที่ถนัดครับ ส่วน feeling การสับเกียร์และการเข้าเกียร์ผมก็ไม่กล้าบอกว่ามันจะใกล้เคียงกับพวก Fanatec แต่ว่าเป็นสไตล์เดียวกัน มันไม่ใช่สไตล์แบบ TH8A ที่มีราคา 7,990 บาท ตัว GGK Pro ตัวนี้เวลาสับเกียร์ feeling ดีกว่า TH8A เยอะ มันไม่ให้ความรู้สึกแบบการสับเกียร์ Gated Manual เหมือนกับ TH8A หรือเกียร์รุ่นก่อนหน้าของ GGK แต่มันให้ feeling ไปในแนวรถสปอร์ตเกียร์ธรรมดาจริงๆ เป็นมากกว่า ซึ่งระยะการ toe หรือการเข้าเกียร์ การขยับซ้ายขวาจากตรงกลางที่เป็นเกียร์ 3 และ 4 ไปซ้ายหรือขวาเพื่อเข้าเกียร์ 1 และ 2 หรือ 5 กับ 6 นั้นสั้นและกระชับใกล้เคียงกับ Honda S2000 ซึ่งเมื่อผมลองสับเทียบกัน เรื่องระยะ toe กับระยะหนืดช่วงก่อนเข้าเกียร์มันมีความใกล้เคียงกันมากกว่าที่คิดที่ต่างจากรถจริงเด่นๆเลย คือเมื่อถึงช่วงที่เข้าเกียร์ไปแล้วเนี่ยมันมีความกรึบหรือความหนึบแบบที่รถจริงเป็น แต่กับราคาค่าตั๋วของมันที่ไม่ถึง 4,000 บาท ก็ต้องบอกว่าทำได้เกินราคาไปมากแล้ว ไม่ใช่เรื่องที่ต้องติ เกียร์ที่แพงกว่านี้หลายเท่าก็ยังทำไม่ได้สำหรับรถจริงเวลาเข้าเกียร์เราต้องดันค้างไว้คอยจับสัมผัส synchromesh กับรอบเครื่องให้พอดีกันถึงจะเข้าเกียร์ได้นิ่ม แต่กับของพวกนี้แน่นอนว่าไม่มีเรื่องพวกนั้น เกียร์ตัวนี้พอเราดันเกียร์ไปถึงระยะหนึ่งมันจะดูดเข้าเกียร์นั้นๆไปเอง ในเรื่องนี้มีความคล้ายคลึงกับ TH8A แต่ GGK Pro ตัวนี้ดูดเข้าเกียร์เองได้แรงกว่ามากครับ และด้วยระยะโทที่สั้น ประกอบกับขยำนิดเดียวก็ดูดเข้าเกียร์นั้นๆ แถมมีตัวล็อกกันสับจาก 5 เข้า R แทนที่จะเข้า 6 ด้วยเนี่ยทำให้ผมมั่นใจทุกครั้งเวลาสับเกียร์และมีความสุขกับการใช้เกียร์ตัวนี้มากๆ อันนี้เป็น feature ที่คุณอาจจะมองข้ามไป แต่มันเป็นอะไรที่ทุกเกียร์ควรจะมีครับ แล้วก็อย่างที่บอกครับว่ากับสาย Truck Simulator เนี่ยก็เหมาะนะ เพราะมีปุ่ม High กับ Low เกียร์มาให้เลย 2 ปุ่ม ใช้งานสะดวกมาก หรือจะเอาไปใช้เป็นอย่างอื่นก็ได้ เช่น เปิดปิดไฟฉุกเฉินหรือเบรกมือไฟฟ้าก็ดูเหมาะดีครับ ซึ่งเวลาใช้กด 1 ครั้งก็จะเป็นการกดค้าง กดอีกครั้งก็จะเป็นการปล่อยแบบ toggle ครับ ส่วนเซ็นเซอร์การจัดตำแหน่งของเกียร์เนี่ยก็ใช้เซ็นเซอร์แบบแม่เหล็กไม่มีการสัมผัส อายุการใช้งานยาวนานกว่าแบบสวิตช์หรือที่เหมือนการคลิกเมาส์เยอะ ไม่ต้องห่วงว่าเซ็นเซอร์จะพังเลย เข้าคือเข้า แถมมันจับว่าเกียร์เข้าแล้วก่อนด้ามเกียร์จะเข้าสุดอีกครับ ใครที่เคยชินกับระยะเกียร์ตัวเก่ามาใช้เกียร์ตัวนี้อาจจะสับเกียร์ว่าวอยู่พักนึงครับ แต่สัก2-3วันก็จะชินครับ แล้วก็ถ้าชินแล้วเนี่ยจะสับเกียร์ได้ไวกว่าเดิมเพราะระยะการเข้าเกียร์ที่สั้นครับ ส่วนเรื่องการเชื่อมต่อนั้นง่ายเหมือนเดิมเพราะหัวออกเป็น USB เสียบกับคอมได้เลยเหมือนรุ่นก่อนหน้านี้ แต่ GGK Pro สามารถถอดฝั่งเกียร์ออกได้ด้วยทำให้เวลาจัดสายไฟติดตั้งหรือถอดเกียร์ตัวนี้ทำได้ง่าย และสะดวกกว่าเดิมเยอะเลยครับ ฟังดูอาจจะเป็นเรื่องเล็กแต่กับผมที่ต้องคอยเปลี่ยนอุปกรณ์พวกนี้รายอาทิตย์เพื่อทดลองใช้และรีวิวเนี่ยมันเหนื่อยและเสียเวลามากกว่าที่คิดครับถ้าทุกอย่างสามารถถอดสายได้แบบนี้จะประหยัดเวลา setup ได้เยอะเลยครับฟังมาตั้งนานมีแต่ข้อดี และด้วยราคาแค่นี้จะไม่ให้มีข้อเสียเลยก็คงเป็นไปไม่ได้ ผมจะขอสรุปข้อเสียให้ฟังแบบสั้นๆกันครับแน่นอนว่าข้อเสียอย่างแรกของเกียร์ตัวนี้ถ้าเทียบกับเกียร์ตัวเก่าเนี่ยก็คือไม่สามารถปรับเป็น sequential ได้อีกแล้ว มั้งนะ เพราะเกียร์ตัวก่อนหน้านี้ก็ทำได้แค่ H มาตั้งนาน จนกระทั่งมี mod แถมมากับทุกเกียร์ทำให้สับ sequential ได้ แต่ตัวนี้ไม่น่าทำได้ มั้ง ข้อเสียอย่างที่ 2 การยึดกับ cockpit นั้น ถึงแม้ cockpit แทบทุกตัวในตลาดตอนนี้จะมีรูตรงให้ใส่ได้ ยึดได้ แต่ถ้าคุณใช้ cockpit แบบอลูมิเนียมโปรไฟล์แบบผมแล้วก็คุณจะต้อง DIY หาวิธียึดกันเองครับ ซึ่งรูของเพจที่แถมมาให้ตอนนี้ก็ใหญ่ไม่พอ ยึดกับอลูมิเนียมโปรไฟล์ของผมไม่ได้ ถ้าแก้ตรงนี้ให้รูใหญ่ขึ้นกว่านี้นิดเดียวก็จบแล้ว ซึ่งเรื่องนี้ผมก็ได้บอกปัญหานี้กับทางร้าน GGK ไปแล้ว ซึ่งในตอนนี้ที่คุณกำลังดูคลิปนี้อยู่ เขาอาจจะแก้แล้วก็ได้ครับ ลองสอบถามร้าน GGK ดูนะครับ ข้อเสียอย่างที่ 3 คือมันไม่ support กับ PlayStation เลย ไม่ว่าจะใช้กับพวงมาลัยรุ่นอะไร หรือยี่ห้ออะไร ซึ่งก็ไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรครับ เกียร์ส่วนใหญ่ก็เป็นแบบนี้แหละ แต่ถ้าอยากจะใช้เกียร์ตัวนี้กับ PlayStation 4 เนี่ยก็ทำได้ด้วยอุปกรณ์เสริมอย่าง GIMS ซึ่งผมทำคลิปสอน DIY ทำ GIMS ด้วยตัวเองในงบ 600 บาทไปแล้ว ไว้ดูคลิปนี้จบเนี่ยไปกดดูก็ได้ครับ ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ คลิปนี้ยังไม่จบแต่ถ้าดูมาถึงตรงนี้แล้วชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ช่วงนี้ผมอัพคลิปถี่น้อยลง และเพื่อมั่นใจว่าช่องผมจะไม่หายไปจากหน้าฟีดของเพื่อนๆ ผมแนะนำว่าให้กดกระดิ่งไว้ด้วยเลยเนี่ยจะดีมากๆครับ กลับมาที่เกียร์ตัวนี้กันครับ ผมขอสรุปให้ฟังว่าด้วยทุกอย่างที่ผมได้บอกไปทำให้ผมยกเกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์ H ที่ดีที่สุดสำหรับสาย PC ไม่ว่าคุณจะใช้กับพวงมาลัยอะไรก็ตาม แค่เสียบ USB เข้าคอมก็เล่นได้เลย และด้วยราคาแค่นี้ คู่แข่งของมันก็คือรุ่นพี่ของมันจาก GGK กับเกียร์ G29 ของ logitech เท่านั้นเอง ใครสนใจเกียร์ไม่ว่าจะเกียร์ GGK ตัวเก่า หรือ GGK Pro ตัวใหม่นี้ หรือเกียร์รุ่นอะไรก็ตาม ก็ตามไปซื้อกันได้เลยที่ร้าน Guide Gaming Kit ลิงก์อยู่ใต้คลิปครับ แล้วก็สำหรับใครที่กำลังมองหาเกียร์มาใช้ และอยากจะเปรียบเทียบกับเกียร์หลาย ๆ ตัว ผมแนะนำให้ดูคลิปนี้ต่อเลยครับ